สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน ป๊าด น้ำใสขนาดพี่น้อง จนเห็นฮอดโตปลา ปลาค่อน้อยก็มีอยู่พี่น้อง ขึ้นมาอยู่ มื้อนี้เขยหล่าก็บ่ได้มาหาปลาพี่น้อง นั่นน่ะเห็นบ่พี่น้อง ปลาค่อน้อยนะ ขึ้นมาเลย สองโต พอดี พอดีห้าวๆเลยปลาก็ได้ โอ้โห พี่น้อง โอ้ หลายโตเด้อ บ่ได้แต่ว่าสองนี่ สอง ทางพุ้นอีก หลายโตอยู่พี่น้อง แต่น้ำยังหลายเนาะ คลิปนี้ก็เขยหล่าก็พาพ่อแม่พี่น้อง มาหาขวยเขียดทรายพี่น้อง ลองขวยเบิ่งเลยได้สามโต ก็เลยสิตั้งใจขวยบัดนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน มาพี่น้อง ขวยเขียดนำกัน มันยังบ่ทันแห้งหลายพี่น้องเอ้ย หม่องขวยยังบ่ทันหลาย คันปีก่อนนะในนี่นะมาขวยกับลุงเทน โอ้ย ได้หลายอีหลีหลอ จนพอ แต่ปีนี้ ลองเบิ่งพี่น้องสิหมานบ่ มันยังบ่แห้งปานใดเนาะ น้ำก็ยังหลายแน่ เดี๋ยวเฮาก็สิเลาะขึ้นทางเทิงเบิ่ง ทางเทิงมันมีหม่องขวย นี่เห็นแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ นี่ เขียดทรายพี่น้อง เขียดทรายนี่ โตใหญ่ๆเลยพี่น้อง ขออนุญาตตั้งไว้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาอีกแล้วพี่น้อง มันยังน้ำหลายแน่เนาะ ได้อีกแล้ว ถ้าหม่องใดมันอยู่มันก็สิอยู่เป็นหมู่โลดเด้ อยู่ใกล้ๆกันโลด ถ้าหม่องใดมีก็เนาะ ใช่ คือเห็นหม่อง คือเป็นหม่องอยู่ บ่เห็น บ่เห็นโตมัน บ่เห็นพี่น้อง ตัดเลาะไปเบิ่งทางเทิงพี่น้อง หาหม่องทำเลดีๆเนาะ ยังบ่แห้งพี่น้องเอ้ย หลุบแล้ว แต่เก่าแถวนี้ หม่องที่เคยมาขวยเอาพี่น้อง อันนี้ น้ำยังบ่แห้งเลยปีนี้ เห็นกะปูคายพี่น้อง เอากะปูคายก่อน กะปูคายพี่น้อง กะปูที่แซ่บที่สุดแถวบ้านเฮา อึ๊บ นี่ ไปใช่เลย น้ำใสใส บ่ต้องคิดว่าสิรอด นี่พี่น้อง โอ้โห โตบักใหญ่เลย เบิ่งในหม่องนี้พี่น้อง มันยังหาหม่องแบบอันนั้นบ่ค่อยมีเนาะ มันมีแต่ มันยังบ่ทันแห้ง ในนี่ก็ปีก่อนนี่ก็หลาย ปีนี้มันยังบ่อยากเข้าเนาะ งัวควายยังบ่เหยียบดินทรายแล้วมันบ่เข้าเนาะ อันนี้มันก็มีอยู่ ไล่นะก็บ่ทัน นี่ เอ็ด โตบักใหญ่ เริ่มมานแล้วพี่น้อง เริ่มมานแล้ว ทางหลังก็สิเป็นงัวนะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว คันหม่องงัวควายเหยียบ มันก็สิเข้าไวอยู่เด้ คันหม่องงัวควายบ่เหยียบ มันก็สิบ่ค่อยเข้า มันยังแข็ง มันเข้าบ่ได้ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง กระดิ่งงัวนี่ก็บ่แม่นของไผดอก ของป้าดำ มันก็เลยบ่ย้าน เคยเห็นกัน คันงัวคนอื่นมันแล่นแล้ว อันนี้มันเคยเห็นแล้วมันบ่ย้าน หม่องใดเทื่อหน้าคันเฮามานี่สิเข้าแล้ว บัดนี้เฮามาขวยไว้แนวนี้ เทื่อนี้ยังบ่เข้า แต่เทื่อหน้าบัดนี้มันก็ดินอ่อนที่เฮามาขุดให้ดินอ่อนนี่ มันก็สิเริ่มเข้าหลาย คันมาอีกงวดหน้า เพราะว่าดินมันเริ่มอ่อน เฮ็ดให้มันอ่อนไว้พี่น้องเอ้ย เทื่อหน้ามาขวยก็รับรองบาดนี้เข้าหลาย อันนี้ดินมันยังแข็ง ดินมันยังบ่ฟู มันก็สิยังบ่อยากเข้าปานใด นี่ฮะ มันยังแข็งเลย เฮาก็ขุดไว้เลย ให้มันอ่อน รอบหน้ามันจั่งเข้าหลาย โอ้โห โตบักใหญ่เลย ขุดไปนำ ให้มันอ่อน ให้มันอ่อนรอบหน้า จุดเลย ป๊าด โตนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆนำ บาดใกล้บาดไกลเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตั้งกล้องเอา นี่ ป๊าดโต มันแม่นบ่เขียดนะ โอ้โห อึ่งพี่น้อง ได้ฮอดอึ่งเผา ป๊าดโต หมานอีหลี หมานๆ พี่น้อง ได้ฮอดอึ่งนี่ เบ้ามันอยู่ในนี่เลย กดไลค์กดแชร์ให้แด่เด้อพี่น้องเด้อ หมานแล้วหมานแล้ว ได้ฮอดอึ่งเนาะ นี่ อึ่งก็ได้ ป๊าดโต ไปเลิกๆ เบิ่งซะ เผื่อเห็นอึ่งอีก นี่ เอา บ่เห็นก็ขุดไปนำ ให้มันอ่อน เสียดายแต่มันยัง งัวควายยังบ่ผูกเนาะ งัวควายยังบ่ได้เลาะเหยียบหลาย มันก็เลยยังบ่มีดินทรายผุ เขียดก็เลยยังบ่ทันอยากเข้า ถ้าแม่นดินทรายผุหลายนี่ โอ้ ส่ำสิม่วนพี่น้องเอ้ย ผลงานพี่น้อง ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย นี่แหละ มันยังบ่ทันแห้งเนาะ อีกประมาณ 2 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์พู้นแหละ มันจั่งสิแห้ง มันจั่งสิได้หลาย งัวควายก็กำลังเริ่มปล่อยแหน่ มันยังบ่มีงัวควายเหยียบดินทราย ดินทรายก็ยังบ่ทันแห้ง ก็เลยได้บ่หลายพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากเบิ่งฝากชมช่องเขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี